ชาติได้แต่งสร้างได้มีพร้อมผู้สุคน ทุกชีวิตเริ่มต้นมีกระหม่อมจอมหัว ผมลูบตัวเป็นวนเวียน ขอบก้นหอยเป็นวงล้อม เปรียบถึงจอมหัวเจ้าขวัญเฮาคอยจี้จนบ่มีตัวบ่มีตน แต่ว่าคนทุกสันหันหน้าเบิ่งแต่ขวัญ คำปรารภมอมวนขวัญหากแม่นนามธรรม ขวัญสีดำแดงเขียวหากบ่มีผู้ใดฮู้ ยามใจดีสมสู่สุขสำบายเบิดทุกสิ่ง ขวัญนี้เนื้อนี้คิงหากต่างคนก็ต่างเอิ้นเสียงเว้าหากต่างกัน บางขวัญหนีก็เพราะนั้น บางก็ว่าขวัญหาย หมู่ตายายมาว่าขวัญเสียต่างขบวนจาเว้า สองเมืองคนเฮาเอิ้นบังเอิญตกใจง่ายว่าขวัญอ่อนทั่วค่ายดีฮ้ายได้แก่ขวัญ สารพัดทุกอย่างล้วนของทุกสิ่งใจสมัครแนวที่เฮาแพงฮักเอิ้นว่าขวัญเบิดเกลี้ยง ผัวเมียนอนเคียงข้างหาสตางค์เลี้ยงลูกม่วน เอิ้นผัวขวัญเมียขวัญลูกกะขวัญในปากเว้าคนเฮาเอิ้นทั่วแผ่นดิน เทศกาลปากของขวัญตลอดสิ้นเฮาเอิ้นว่าของขวัญ เข้าในสวนในนายังเอิ้นขวัญขึ้นมาเล่า หามเอาเสาลงตั้งในความหวังยังหาวม่วน ยังเอิ้นเอาเสาขวัญฟังสำนวนเพิ่นมงจีขวัญ ขวัญนี้ได้เพิ่งพาแท้แล้วผู้ฟังเอิ้น
สาธุ
สุณันตุ ภวันตุ เย เทวา สังฆา ดูราเทวดาเจ้าทั้งหลาย อันอยู่บนสวรรค์ชั้นข้ามภพหกชั้น อยู่ในรูปภพ 16 ชั้น บนยอดเขาและเหวห้วย ในวิมานและอากาศ ตนอยู่ในทวีปต่างๆ มีอุดรทวีปเป็นต้น ตนอยู่ในขงเขตประเทศไทย ตนอยู่ในหมู่บ้าน ตนอยู่ในพงไพรและป่าไม้ ตนอยู่ตามเฮือนซานไฮ่นาทุกแห่ง ตนสถิตรักษาอยู่ภาคพื้นแผ่นดิน อันมีแม่ธรณีเป็นเค้า ตนอยู่ในแม่น้ำและฝั่งมหาสมุทร ขอเชิญทั้งพญาเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คนธรรพ์และพญานาค ทั้งอยู่ใกล้และอยู่ไกลได้ยินผู้ข้าอัญเชิญแล้วขอจงเสด็จเข้ามา ให้พรแก่พ่อนาคทั้งสอง ขอให้เขานั้นอยู่สวัสดีมีชัยตลอดทุกทิพาราตรีกาลก็ข้าเถิด สา
ธุ
อาสีสี มื้อนี้เป็นมื้อสัน วันนี้เป็นวันดี ยามนี้เป็นยามโห วันพระเจ้าภาคได้ชัยชนะฝูงมาร แม้นจากทำการสิ่งใดก็หากมงคลอันประเสริฐเลิศด้วยทุกสิ่งราศี มื้อนี้ยามนี้เป็นยามดี ฝูงข้าทั้งหลายจึงทำพิธีบายศรีให้กับพ่อนาคทั้งสอง ขอให้เขานั้นหายจากความทุกข์ยาก ปราศจากโรคา ขอจงให้มีศักดาล้ำเลิศประเสริฐด้วยคุณพระศรีรัตนตรัย พระเจ้าผู้มีบุญทั้งหลาย ลิงสากลโลกเพิ่นจึงมาสยอพาโตกและพาขวัญบรบวนทุกแหล่งลา เจ้าม่านฟ้าผู้อยู่กำฝ่ายเหนือเพิ่นก็มาซอยยอ นางคำเผือผู้อยู่กำฝ่ายใต้เพิ่นก็มาซอยยอ นางแอกไข่ผู้อยู่หออาสนะคำเพิ่นก็มาซอยยอ เพื่อให้หายกังวลและเดือดร้อน ผู้พยากรณ์ภายนี้ไปทั้งภายในและภายนอกแดนดาวเคราะห์คีรี พระฤาษีสิทธิเดชจบเปรียบพร้อมอาคมนิยมประสิทธิ์ประสาทพรแก้วอาสิบประการ สุขสำราญฮอดเฒ่าตราบต่อเฒ่าฮอดขวบประวัติศาสตร์ ชัยโยโตภวัง ชัยมังคลัง จงเป็นชัยมงคลอันแหวนยิ่งถ้วนทุกสิ่งบริบูรณ์นั้นเทอญ สาธุ ตีฆ้องอันนั้นนะ
ว่าถ้านั่งอยู่หั่นน่ะ
ยืนอยู่หั่นล่ะลูก
บ่ให้วางเด้อ ถือไว้
มาแขวนไว้ซื่อๆ เว้ย ตัง พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง พุทโธ เม นาโถ ธัมโม เม นาโถ สังโฆ เม นาโถ พุทธการัง ธัมมการัง สังฆการัง อุทกัง ปสิทธิ คัจฉะ นะโมพุทธายะ พุทธประกาศิต ธัมมประกาศิต สังฆประกาศิต กับทั้งธรณีเจ้าอินทร์พรหมยมราช ครุฑนาคพร้อมในน้ำแม่นาที อุปคุตโตเจ้ามหาชัยองค์ใหญ่ นิมิตปราสาทตั้งกลางน้ำแม่มหาคงคากว้างสมุทรหลวงสุดสัวหากชนะผาแผ่มารหายพ่ายพัง ธรณีสารพร้อมเพรียงกันทุกฝ่าย นิมนต์องค์ประเสริฐทั้งหลายมาปราสาทน้ำปู่เจ้าสู่คน กับทั้งพาขวัญต่างกลางคืนหนึ่งใหญ่ คนนั่งตกแต่งไว้คอยท่าดอกขับขวัญ ก็จังเป็นมงคลล้ำสมความมุ่งมาดประสิทธิ์ประสาทน้ำปู่เจ้าให้อยู่เย็น น้ำอันนี้บ่อน้ำสาน้ำได้แม่น้ำบ่บุตรถามอันตรายนานาหลายหลาก น้ำอันนี้ไหลมาจากปู่เจ้าแสนสี ให้ยืนพันปี หดทิ้งเจ้าสองที หดทิ้งเจ้าสามที ก็จักหายโรคาทั้งพยาธิหายอุบัติและเสนียดจัญไรเงินคำของก็จักไหลหลั่งเข้าโฮมเจ้าสู่ประการ ถืกคิงเจ้าเม็ดหนึ่งก็ดี สองเม็ดก็ดี สามเม็ดก็ดี ให้เจ้าได้พันห้อยหมื่นห้อยแสนห้อย หดคิงเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย ให้เจ้าได้ค่อยค่าแล่นมาค้าสร้างมางัวควายเนืองนองหลายเหลือแลออกลูกแพร่ไปทั่วทิศสา เข้าในนาก็ให้ได้เหลือสางเหลือเล้า เงินคำแก้วก็ไหลเข้ามาหา อาภรณ์ภูษาก็ไหลเข้ามาสู่ ให้เจ้าได้อยู่สวัสดี พระสังฆราชา อนาคาคุตนาสภาพร้อมคำกลอนเป็นคำสอนแห่งพระพุทธองค์เจ้า เอาลงมาตั้งไว้ในทวีปชมพู บ่ทันเบิดบ่ทันเสี้ยงบ่ทันเกลี้ยง ในกองบุญอันสำเร็จมหาคุณตั้งไว้แต่ก่อน กับทั้งเทพธรไทยองค์เจ้าอยู่รักษา คือว่าเทพบุตรเทพดา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมราช พระปัจเจกและปัจจัยมีหลายเหลือแล น้ำเก้าแม่นี้ชื่อว่าน้ำทิพย์ น้ำเก้าแม่นี้ชื่อว่าน้ำแก้วไหลแจวๆ ไหลเข้ามาหาอุทกังเก้าวังเก้าบ่อ น้ำออกบ่อส่องใสไหลออกมาจากปากพญานาคนาคเรศวิเศษไสดีตะกี้ยันติ น้ำอันนี้บ่ฮ้อนบกบ่ฮ้อนขาบ บ่ฮ้อนเป็นหาดบ่ฮ้อนขาดเป็นวัง สัพพะการังยังเต็มอยู่บ่ขาด ค่อยสิวิสิสาใส่พวกหมู่เจ้าให้มีอายุมั่นยืน มั่นยืนอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน สาธุ
นี่แม่ละห้อง เอาเก้าอี้นั่งอยู่หั่นเด้อเน็ตลูก
เออ
โอ้ย มาคอยสิลูก เอาให้แม่
พ่อ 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 ลูกพ่อ สาม
เด้อ
จะรอยจะนำอีกลูก
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่านะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ละธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ละทุติยัมปิ พุทธัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ละทุติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ละทุติยัมปิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ละตติยัมปิ พุทธัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ละตติยัมปิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ละวาสี สีสิทธิชัยมังคลานาคีสวัสดียาวโยด ละขอให้โหดหายหนี ละอันตรายละคีหายสวง เขตขวางหายสู่นี้ ขอเข็ญผีวินาศ บริษัทนี้ไกลพุทธาไปคมแพ้เตชะปุงมัน ละทางบันดาลพันทิพย์ขอให้เอกเสนี ละสังขารที่ฝูงหายเตชะยังฝูงเข็น จะได้เป็นอันตรายสังจากสิ่ง ละทุกข์หายกิ่งเทียมตน ใจกังวลเดือดร้อนอาสาประเคราะห์ให้เสีย อาชาในมือดีวันดี ละผู้นั่งใกล้ของให้ตีสามที ละว่าสี สีสุมังคลาสุภาสวัสดีวิเศษอาติเรกชัยศรี ละสวัสดีจงมีแก่ฝูงข้าทั้งหลาย ละทั้งนรเทพานาคครุฑ ละเทพบุตรเทพยุดาอินทร์พรหมยมราชา จตุราทั้งสี่ทุกที่พร้อมจักรวาล ละกำทั้งภูมิสถานเจ้าที่ ละจึงพร้อมกันมาเชิญชมยินดี เชิงมังคละราศีอันวิเศษ ละวันนี้พระเกศเข้าสู่ราศี ละวันนี้เป็นวันดี ละวันดิถีอัคคนาถ อุณวคาตรียัง ละทางนางวังนาคคู่ทั้งเป็นโมโยสันลอน ละพระอาทิตย์จรจันทร์ฤกษ์อังคารถืกมหาชัย ละพุธพฤหัสไปเป็นโยค ละศุกร์เสาร์ได้อุตตมโชคครองอารักขณา ละวันนี้ตามตำราว่าได้ฤกษ์ ละถืกหน่วยว่าอุตตมราศี ละวันนี้เป็นวันดี ละวันดิถีปุตตาโชค ละอุตตมโยคอุตตมราชา ละอุตตมชัยยา ละอุตตมเศรษฐา เป็นวันลาภาอันล้ำเลิศ ประเสริฐเป็นมงคล ละปูนแปงดีแต่งแล้ว พาขวัญแก้วยกยอมา ละมีทางท้าวพญาเสนาและอามาตย์ ละมีทางนักปราชญ์พร้อมมวลมา ละมีทางลุงตาและพ่อแม่ ละเฒ่าแก่และวงศาพี่น้อง ละพร้อมกันมาซ้อนล้อนถ้วนหน้า ละไหลหลั่งเทกันมา ทั้งหญิงชายและสาวบ่าว ละใจคิดเอาหากยินดี ละเพื่อจักมาบายศรีเจ้านาค ละเจ้าจักได้พลัดพรากท่องเคหา ละจักได้ลาพาบิดาและมารดาออกไปบวช ละสร้างผนวชในศาสนา เจ้าก็คิดเห็นสังขาราเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาบ่มั่นเที่ยง ละฮู้บิดเบี่ยงไปมา ละเป็นอนิจจาบ่เลิกแล้ว ละบ่ได้กว่าหนุ่มแก่และชรา ก็ฮู้บังเกิดโรคาทางพยาธิ ละบ่ได้ขาดจากมรณา ละเจ้าก็คือเห็นคุณบิดามารดาได้เลี้ยงมาเป็นอันยาก ละเลี้ยงลำบากทุกวันคืน ละแต่อยู่ในอุทรท้องของแม่ ละลำบากแท้หึงนาน ละเสียละกันหนักหน่วงท้อง ละกินของเผ็ดแสบฮ้อนแม่ก็คอยเพียรหลอด ละเจ้าก็อยู่ได้กำหนด 10 เดือนบอดละม้วนถ้วนทศมาสแล้ว ละเจ้าก็คงขาดแคล้วออกจากท้องแม่มารดา ละมุมท้องมาเลิศแล้ว ละลูกแก้วแม่เป็นชาย ละฝูงตายายก็ชมซื่น ละยอยุกยืนเจ้าออกมา ละลางคนหาไม่ได้อีกแล้ว จึงตัดใส่แพรสายเบือ ละลางคนถือกล้วยล้างน้ำลาตน ละจึงเอาผืนผ้ากว้างมาตุ้มห่อ ละแม่ก็อุ้มยอเจ้าใส่ในอก ละยกเจ้าใส่ในเผา แม่จึงเอาข้าวป้อน และวันและสามคาบ ละแม่ก็อาบน้ำฮ้อนและวันและสามที ละแม่ก็ขัดสีและลูบไล้ ละแม่ก็เอาใจใส่ทุกค่ำเช้าบ่มีค่า ละคันถึงฤดูปีใหม่มาฮอดแล้วฟ้าแฝดฮ้องเสียงดัง ละแม่ก็อุ้มเจ้าใส่ในอก ละยกเจ้าใส่ในอู่ ละอุ้มสาสูให้กินนม แม่ก็ชมลูกแก้ว ละคันว่าเลี้ยงใหญ่แล้วก็พอ แล่นไปมา ละตามภาษาภาจีเด็กอ่อน ละสะสอนตาแล้วใหญ่เป็นคน ละเจ้าคิดถึงคำกังกุลคังแค้น ละหนักหน่วงแน่นในใจ ละคิดอะไรบ่แล้ว ละคิดแค่ แค่ออกจากไปบวชในศาสนา เจ้าก็คิดถึงคุณบิดามารดาเป็นอันยิ่ง เจ้า ก็จึงอุตสาหเข้ามาบวช ละสร้างผนวดเป็นสามเณรเจ้าก็หินเอาสิกขาบท ละทศศิลาทั้งวิเศษได้แล้ว ละบาดนี้อายุเจ้าก็ได้ 20 ปีบริบูรณ์ดีคักแน่ ละฝูง พ่อแม่จึงจัดหา ละบอกสันทาถึงญาติพี่น้อง ละตามพวกพ้องและมิตรสหาย ละบางพ้องศรัทธาหลายได้เสื้อสาด ละเป็นของอาจปูนอน ละบางพ้องมีสันทาได้ผ้าจีวรและผ้าพาด ละบาง พ้องได้ผ้าอาทางไตร ละด้วยใจใส สุดขนาด บางพ้องได้บาทและผ้าสบง ละบางพ้องได้ถงและน้ำเต้า ละไม้ เท่าและขันตาลาปาดมีดตัดเล็บและกองเข็มดินสอและเครื่องบริขารบริโภคละบางพ้องได้โตถ้วยและขันที ละเล็กจานเดียนคงกล้ากับทั้งเสื้อศาสตร์อาสนะ ละทั้งขีละและเมียงมากละดู ลากด้วยเครื่องบริขารละเป็นของเจตนาทานนั้นล้ำจริงละเพื่ออยากเห็นหน้าพระแก้วปิงจอมไตร ละขออย่าได้ทั่วละไว้อยู่ในโลกละขอให้พ้นจากโศกโศกาให้ได้ไปเกิดดุสิตาล้ำเลิศละเมืองแก้วเกิดยอดนิรพานละเป็นที่สุขสำราญดาเดชละขอให้พ้นจากทุกขเวทอยู่สวัสดีละสัตตธรรมาวุฒิธรรมทั้งสี่ประการคืออายุวันนะละสุขาภละอโรคาทวนหาปฏิภาณทวนหกอธิปัจจยะทวนเจ็ดจงเสด็จเข้ามา รักษายังขันธาสันดานแห่งเจ้า ละตราบต่อเท่า 5,000 พระวัสสาก็ข้าเถิด ตีฆ้องเลย
ตีฆ้องอีกลูกนะ
นวลเป็นนวล
ละว่าสี สีสุมังคลาสุภาสวัสดี ละบาดนี้ข้อยจักเชิญเอาขวัญสมศรีเจ้า ละนาคมาเต้า ละข้อยจักเชิญเอาขวัญฝ่ายนาคเจ้าก็เข้ามาโฮม ละอาชาในมื้อนี้วันดี ละว่ามาเจอขวัญเอ๋ย ละขวัญเจ้าไปอยู่วังน้ำเลิกน้ำปลาก็ให้มาสามื้อนี้วันดี ละขวัญเจ้าไปอยู่ในต่างดาวก็ให้มาสามื้อนี้วันดี ละขวัญเจ้าไปอยู่นำธานีสวน ก็ให้มาสามื้อนี้วันดี ละขวัญเจ้าไปชมซื่นดอมสาวอ่อนน้อย ก็ให้มาสามื้อนี้วันดี ละว่ามาเจอขวัญเอ๋ย
มาเลยขวัญเอ้ย มาเลย
ละเจ้าจะไปชมชะนีไก่แก้วขันแจ้วแจ้วอยู่ภูผา จะได้ไปชมฝูงหมู่ถ้วยคำและเนื้อเถื่อน ละขวัญละเจ้าจะได้ไปอยู่เป็นเพื่อนฝูงผี ละขวัญละเจ้าจะได้ไปเดินขี่และนอกเขต จะได้ไปเดินประเทศเที่ยวทางไกล จะได้หลงใหลไปเชยชมพงไพรและป่าไม้ จะได้เล่นอยู่นำปูลิงลม ละขวัญละเจ้าจะได้ไปชมปูลิงคางเฒ่า หมู่นกเขาและเสือสิงห์ ละควายกระทิงและแฮดช้าง จะได้ลงเข้าเถื่อนถ้ำกว้างโบกภูหา ละทางวังปลาและสาใหญ่ เส้นสอยใสมายา ละดูตระการตางามสาบลูกผักบุ้งและหมู่บัวทอง ละทรงเกศหอมม่วงเอา ละขวัญเจ้านาคจงเข้ามาโฮม ละอาชาในมื้อนี้ยามดี ละให้มาจูในใจทุกเมื่อ ละให้มาจูในเนื้อทุกยาม จะได้มีความกังวลและเดือดร้อน จะได้คิดขังขอในหทัย ให้เจ้ามาเฮียนเอาพระวินัยปิฎก อาถาไขเงียบขอดทุงแจ้งยอดโสดา ให้เจ้าได้เทศนาสอนสั่งเป็นเจ้านั่งพิจารณา ละขอให้เจ้านาคมีอายุยืนนาน ได้เป็นทานสมภารบุญกว้าง ละอยู่สืบสร้างในธรรม ละจัตตาโรธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ก็ข้าเถิด
ม่วนคล้อง ม่วนคล้อง
ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ในเมื่อท่านถึงแล้วซึ่งทุกข์ ขอให้ท่านจงเป็นผู้ได้ลาภผ่านจากทุกข์นั้นไปเถิด จะ นิพพยา โสกปัตตา ในเมื่อท่านถึงแล้วซึ่งภัย ขอให้ท่านจงเป็นผู้ได้ลาภผ่านจากภัยนั้นไปเถิด โสกปัตตา จะ นิโสกา ในเมื่อท่านถึงแล้วซึ่งความเศร้าโศก ขอให้ท่านจงเป็นผู้ได้ลาภผ่านจากความเศร้าโศกนั้นไปเถิด สัมปทัง ปุญญสัมปทัง อนุโมทันตุ ขอเทพยดาเจ้าทั้งหลายจงมาซอยส่วนบุญสัมประทา ในสิ่งที่ท่านกระทำในวันนี้ ผู้ระงับสัพพะ ผู้ระงับภัย ระงับสัพพะภัย ระงับอุบาทว์ ระงับสัพ
เอาไปน่ะ